100 ปีกุหลาบสายประดิษฐ์ ยังส่งต่อความคิดส่งความฝัน จิตวิญญาณศรีบูรพายังยืนยัน ยังมั่นคงยังคงมั่น ยังศรีบูรพา สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่วงเวลาของวรรณกรรมออนไลน์ครับวันนี้อยู่กับผมเอกรัตน์ จิตมั่นเพียรครับ วรรณกรรมออนไลน์วันนี้มาอยู่ที่บ้านศรีบูรพาแล้วเราเริ่มต้นด้วยบทกวีที่พูดถึงศรีบูรพาครับเนื่องจากในปีนี้ปี 2568 เป็นปีที่ครบรอบชาตกาล 120 ปีของกุหลาบสายประดิษฐ์หรือศรีบูรพานะครับมีหลายเรื่องราวพิเศษที่เกิดขึ้นในปีนี้ครับหนึ่งในนั้นก็คือเรื่องราวของรางวัล Youngศรีบูรพาที่เกิดขึ้นในปีนี้เป็นครั้งแรกครับ วันนี้รายการวรรณกรรมออนไลน์ได้รับเกียรติพิเศษจากพี่อีท ชมัยภร บางคมบางศิลปินแห่งชาติและประธานกองทุนศรีบูรพามานั่งพูดคุยสนทนาเกี่ยวกับเรื่องราวของศรีบูรพาและแน่นอนครับเรื่องราวของรางวัลศรีบูรพา Youngศรีบูรพาเป็นอย่างไรวันนี้ต้องสนทนากับท่านนี้ครับสวัสดีครับพี่อีทครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พิเศษจริงๆเพราะว่านี่เป็นครั้งแรกที่เกิดรางวัล Youngศรีบูรพาขึ้นนะครับแล้ววันนี้เรายกกองมาอยู่ที่บ้านศรีบูรพาถือว่าเป็นอีกหนึ่งพื้นที่ความทรงจำพื้นที่ของประวัติศาสตร์และข้อมูลต่างๆมากมายทีเดียวเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
หลายๆท่านพอพูดถึงศรีบูรพาเราจะคุ้นชื่อหลายๆท่านเคยอ่านงานหลายๆท่านเคยติดตามผลงานแล้วหลายๆท่านก็ ประทับใจกับเจตนารมณ์ที่ท่านทำอะไรมากมายทีเดียวกับสังคมนี้นะครับแต่ว่าแน่นอนครับมีอีกหลายๆท่านที่ยังไม่ค่อย
ไม่รู้จัก
รู้จักโดยเฉพาะเด็กยุคใหม่ๆเนี่ยนะครับหลายๆท่านจะเอ๊ะคุ้นชื่อแต่ไม่รู้ว่าท่านทำอะไรมีอะไรยังไงเริ่มต้นครับพี่อีทครับอยากให้พี่อีทเล่าให้ฟังถึงบทบาทชีวิตความคิดของศรีบูรพาคร่าวๆพอให้เห็นภาพครับว่าศรีบูรพาคือใครอะไรอย่างไรครับ
ศรีบูรพาเนี่ยเป็นนักเขียนที่ ได้รับการประกาศเกียรติจากยูเนสโกให้เป็นบุคคลสำคัญของโลก
ครับ
คือคำว่าบุคคลสำคัญของโลกเนี่ยไม่ได้เป็นกันได้ง่ายๆนะคะ เราจะต้องเสนอต้องมีรายละเอียดไป ท่านเป็นสามัญชนที่ได้เป็นบุคคลสำคัญของโลก คือในวาระที่ท่าน100ครบ100ปีอ่ะ
ครับ
ก็จะรับการประกาศเกียรตินี้นะคะ ทีนี้ทุกคนก็สงสัย เอ๊ะ ทำไมประกาศคนนี้ เพราะว่าศรีบูรพาเนี่ยเป็นนักเขียนที่ต่อสู้เพื่อประชาชน ต่อสู้ให้สังคมดีขึ้น ต่อสู้ให้มนุษยชาติ แล้วท่านก็ต้องลี้ภัยการเมืองไปอยู่ที่
อืม
ประเทศอื่น ไปอยู่ที่สาธารณรัฐประชาชนจีน
ครับ ครับ
นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วก็จะอยู่จนกระทั่งถึงแก่อนิจกรรมเลย แม้ว่าท่านพยายามที่จะดูแลประเทศชาติเนี่ย แต่ตัวท่านกลับไม่ได้รับความเป็นธรรมมันก็เลยกลายเป็นประเด็นที่ทำให้เราทุกคนจดจำท่านได้
อืม
งานของท่านทุกชิ้นก็จะแสดงลักษณะอย่างนี้คือแสดงถึงความเป็นไปของสังคมต้องการให้ทุกคนเห็นว่าความเป็นจริงในสังคมมันเป็นยังไงแล้วเราควรจะปรับปรุงหรือควรจะดูแลช่วยเหลือกันยังไงนะคะอันนี้ งานของท่านเด่นๆเนี่ยหลายๆคนอาจจะได้อ่านเรื่องแรกๆที่เป็นนิยายรักก็คือข้างหลังภาพแต่ว่าจริงๆแล้วงานที่ทำให้เห็นความคิดที่ชัดเจนก็จะเป็น ตั้งแต่เริ่มตั้งแต่สงครามชีวิตซึ่งเริ่มจะมีประเด็นสำหรับการความเหลื่อมล้ำในสังคมนะ
แบไปข้างหน้า
ไม่ก่อนแลไปข้างหน้าต้องเป็นจนกว่าเราจะพบกันอีก
อ่า
จนกว่าเราจะพบกันอีกเนี่ยแสดงให้เห็นว่าท่านเริ่มมีความคิดเพื่อสังคมเกิดขึ้นท่านเริ่มมองเห็นว่าในประเทศไทยมีความเหลื่อมล้ำทางชนชั้นชัดเจนยังไงบ้างชัดยิ่งกว่าสงครามชีวิตนะคะแล้วจึงจะไปสู่ผลงานที่ทุกคนจดจำเพราะตอนนั้นท่านถูกจับกุมคุมขังแล้วก็จะเป็นแลไปข้างหน้า
ครับ อืม
ถึงแล้วก็ยังมีชุดเรื่องสั้นในระหว่างนั้นอีกเนี่ยเป็นชุดเรื่องสั้น
ขอแรงหน่อยเถอะ
ชุดขอแรงหน่อยเถอะซึ่งมีหลายเรื่องอยู่ในนั้น
ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นงานของท่านเนี่ยแสดงตัวตนของท่านชัดเจน
ครับ
แล้วก็ประโยคสำคัญของท่านก็คือผู้ใดเกิดมาเป็นสุภาพบุรุษผู้นั้นเกิดมาสำหรับคนอื่นซึ่งท่านใช้เป็นคำขวัญประจำนิตยสาร ประชามิตรสุภาพบุรุษ
อื
ที่หรือนิตยสารสุภาพบุรุษก่อนแล้วตอนหลังเป็นประชามิตรสุภาพบุรุษ
ม เพราะท่านเป็นหนึ่งในคณะของสุภาพบุรุษด้วย
ถูกต้องใช่ค่ะนะคะเพราะฉะนั้น
ครับ
คำขวัญเนี้ยซึ่งในสมัยนั้นเราต้องยอมรับว่ามันไม่มีใครเข้าใจคำนี้ชัดเจนมากเท่าไหร่แต่ว่าตื่นเต้นกับคำว่าสุภาพบุรุษอยู่เป็นเจน t เทิลแมนอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อืมอืม
นะคะแต่ท่านต้องการเอาคำนี้ มาทำให้สังคมมองเห็นว่าเราต้องสู้กับคำว่าผู้ดี
ครับ
ผู้ดีซึ่งแปลว่า
ทางชนชั้น
ผู้มีสตังค์ สมัยก่อนเนี้ยผู้ดีเป็นผู้มีสตังค์
อืม ครับ
แต่ท่านเอาสุภาพบุรุษมาสู้กับคำว่าผู้ดีเพื่อให้เห็นว่าผู้ดีแปลว่าคนดี
อืมอืมอืม
คนดีในที่นี้ก็คือสุภาพบุรุษ
โดยหลักคิดก็คือความเท่าเทียมด้วย
ถูกแต่ไม่ใช่ผู้ชายเท่านั้น
อา
ผู้ห่ญิงก็ได้
คือเดี๋ยวจะเข้าใจว่าสุภาพบุรุษนี่ต้องคุณผู้ชายนะไม่ใช่คือสัญญาสุภาพบุรุษนี่คือสุภาพบุรุษที่เป็นสุภาพบุรุษต่อสังคม
ไม่ใช่ไม่ใช่ ถูกต้องถูกต้อง
ครับ อันนี้จะเห็นภาพสำหรับรุ่นผมโตมาเนี่ยผมจะได้เห็นเลยนะครับคือเราเห็นศรีบูรพาในบทบาทของนักคิดนักเขียนนักหนังสือพิมพ์เพราะท่านทำเยอะมากแต่ว่าทั้งหมดเนี่ยเพื่ออุดมการณ์ทางสังคมหรืออีกในหนึ่งก็คือ
ใช่ค่ะสามบทบาท ใช่
ถ้าในสายสกุลเพื่อชีวิตเนี่ยแหละเพื่อชีวิตตัวจริง
คือท่านอยู่ท่านอาจจะไม่พูดคำว่าเพื่อชีวิตเพราะเพื่อชีวิตเกิดหลังท่าน
ใช่ใช่ใช่
นะคะเพราะฉะนั้นท่านก็คือนักเขียนก้าวหน้ามีความคิดก้าวหน้า
ครับ อ่า
มีความคิดเพื่อมนุษยชาติ
ครับ
ชัดเจนกว่าใครแต่ท่านไม่สนใจท่านไม่ได้เป็นเครื่องมือทางการเมืองใครนะคะเพราะฉะนั้นเพื่อชีวิตเนี่ยมันจะมีลักษณะมีเป็นวรรณกรรมที่รับใช้ทางการเมืองนะแต่ท่านไม่ใช่นะคะ
อืมอืม ครับ อ่าอ่าอ่า
เราต้องยืนยันตรงนี้นิดนึง
คือมีความหมายที่กว้างขึ้นไปกว่านั้นอีกนะครับ
ใช่ท่านกว้างกว่านั้นอีก
นับจากวันนั้นจนถึงวันนี้120ปีชาตกาลของศรีบูรพาแล้วนะครับ
ใช่
เราได้เห็นบทบาทเห็นอุดมการณ์ทางความคิดเห็นเรื่องของการใช้จิตวิญญาณในการทำงานต่อสังคมเยอะทีเดียวเหมือนกัน สิ่งที่เราอยากให้ก็คือจิตวิญญาณแบบนี้ยังคงอยู่ต่อไปอันนี้เป็นที่มาหรือเปล่าครับที่ทำให้เกิดรางวัลพิเศษพิเศษในวาระ100 ปีนี้
ใช่คือปีนี้ท่าน120ปี
ครับ
คนเราเนี่ย100ปีก็จัดงานประกาศเกียรติท่านไปแล้วนะคะพอถึง120ปีเนี่ยมันเป็นตัวเลขที่มีความหมายขึ้นมาอีกว่าหลังจากผ่านไปแล้ว20ปีเนี่ย
อืม ครับ
สังคมไทยยังจำท่านได้ไหม
อ่า
รางวัลศรีบูรพาเนี่ยเราทำมาโดยตลอดนะคะตั้งแต่ปี
ครับ
2531 จนกระทั่งถึง 2568 ก็ยังมีรางวัลศรีบูรพาอยู่แต่เพียงพอไหม
ใช่ใช่
นะคนรุ่นใหม่อาจจะเวลาประกาศว่าใครได้รางวัลศรีบูรพาโอ้คนแก่ได้อีกแล้วอะไรเงี้ยใช่ไหมคะเด็กๆอาจจะรู้สึกอย่างนั้น
อ่า คือก็ต้องทำผลงานมาในแนวทางแล้วก็ได้รับความยอมรับในสังคมเพราะฉะนั้นผู้ที่ได้รับรางวัลก็จะภูมิใจมาก
เราก็อยากให้มีรางวัลที่คนที่สร้างงานเนี่ยเดินตามรอยศรีบูรพา
ครับ
นะคะเราจึงเรียกชื่อนี้ว่ารางวัล Young ศรีบูรพาตั้งขึ้นมาในวาระ120ปีศรีบูรพา
อืม ครับ
เพื่อให้ชื่อศรีบูรพายังอยู่ต่อไปคำว่ายังในที่นี้แปลได้สองอย่างเลยถ้ายังภาษาไทยแปลว่ายังคงยืนอยู่ยังคงอยู่แต่ถ้า
อ่า ยังสืบทอดต่อไป
ถูกต้องแต่ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็คือเยาว์วัย
หนุ่มสาว
ยังซึ่งหนุ่มสาวเนี่ยอาจจะไม่ต้องแปลว่าหนุ่มสาวอายุ 14 15 ถึง 20 ถึง
ครับ
25 ถึง 45 อาจจะไม่ต้องแปลอย่างนั้นก็ได้
นี่ไงผมกำลังสงสัยพอเห็นยังบูรพายังศรีบูรพานายทิวาที่ตอนนี้น่าจะโอละ ต้องรอไปประกวดโอศรีบูรพาหรือเปล่าไม่ต้องใช่ไหมครับ
ไม่ต้องยังคงมั่นเป็นแบบเดียวกับศรีบูรพาได้เลยหรือ
อ่าไม่จำกัดอายุ
ถูกหรือคุณอายุมากแล้วแต่คุณยังมีจิตใจที่ยังเยาว์วัยอยู่ก็ได้
ครับ อ่า
เพราะฉะนั้นเราไม่จำกัดอายุ
เพราะมันคือสองนัยยะหนึ่งคือยังที่มีจิตใจความเป็นหนุ่มเป็นสาวนี่แหละกับอีกหนึ่งก็คือยังสืบทอดกันต่อไป
ถูกต้อง ถูกต้องถูกต้อง
ครับเพราะฉะนั้นอันนี้ไม่จำกัดนะครับแปลว่าอายุเท่าไหร่ก็ยังอยู่ในกลุ่มยังที่ยังมีพลัง
ค่ะ ไม่จำกัด ถูกต้อง
ที่จะทำอะไรต่ออะไรได้นะครับ
ถูกต้อง
ทีนี้พอเราพูดถึงศรีบูรพาแล้วเนี่ยนะครับครั้งนี้ต้องบอกว่าเป็นครั้งแรกด้วยเหมือนกันที่เกิดรางวัลนี้
ใช่
คำถามคือทำไมต้องเริ่มที่เรื่องสั้นครับมันมีโอกาสที่จะเป็นบทกวีไหมเป็นสารคดีเป็นนวนิยายไหม
ก็ เราเลือกตามงานท่าน
อ๋อ
คือท่านสร้างสรรค์งานประเภทไหนเราก็เลือกเขียนไปทีนี้ถ้าเราเริ่มด้วยบทความมันก็จะมีคนหน้าแห้งๆมา รู้สึกแหมมันจืดชืดอะไร
เขียนยากนะ
นะเราก็ต้องเริ่มให้มีชีวิตชีวาหน่อยโดยการเริ่มด้วยเรื่องสั้นทุกคนก็จะคิดถึงขอแรงหน่อยเถอะหรือทุกคนก็จะคิดถึงมหาบุรุษของจันทิมาหรือคือแล้วแต่ใครจะคิดถึงเรื่องไหนแต่ว่าเราใช้แนวความคิดของท่านเลย
ครับ อ่า ครับ อืมอืม
ผู้ใดเกิดมาเป็นสุภาพบุรุษ
ครับ
ผู้นั้นเกิดมาสำหรับคนอื่น เพราะฉะนั้นคุณจะคิดว่าสุภาพบุรุษเป็นใคร
อืม
หรือคุณจะคิดว่าฉันเป็นผู้ชายฉันจะเขียนเรื่องนี้ หรือคุณเป็นผู้หญิงฉันก็จะเขียนเรื่องนี้ตัวละครฉันจะเป็นผู้ชายจะเป็นผู้หญิงก็เรื่องของคุณ
อืมเพราะฉะนั้นสุภาพบุรุษอย่างที่เราย้ำกันตั้งแต่แรกคือไม่ได้หมายถึงคุณผู้ชาย
คุณก็ตีความไป ไม่ใช่
หมายถึงความเป็นสุภาพบุรุษนี่แหละที่มีได้ทั้งคุณสุภาพสตรีคุณสุภาพบุรุษได้หมดเลยเพราะนั้นอันนี้ทำได้และนี่เป็นปีแรกเพราะนั้นเริ่มที่เรื่องสั้นเท่ากับว่าพี่อีทในฐานะประธานกองทุนศรีบูรพายืนยันด้วยนะครับว่าแปลว่านี่เป็นหมุดหมายแรก
ถูก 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 ใช่ ใช่ ถูกต้อง
มีต่อไปอาจจะมีบทกวี
ซึ่งจะมีก้าวต่อไปอีก เราตั้งใจจะเป็นเรื่องสั้น บทความบทกวีสารคดี แล้วแต่คือปีเราขอดูผลงานก่อน
ครับ
จะบอกไปเลยว่าปีหน้าเป็นอะไรก็ยังไม่บอกว่าเดี๋ยวไปเขียนของปีหน้าก่อน
ใช่ใช่ใช่
เอาปีนี้ก่อนเอาปีนี้ให้ชัดเจนก่อน
อ่าอ่า
พอออกมาเราเห็นผลงานแล้วเราจะรู้เลย เพราะว่าปีหน้าเราก็คงจะเปลี่ยนหัวข้อละค่ะ
ครับ
เราก็ไม่ใช่หัวข้อเดิมตลอดหมูตายเดี๋ยวจืดตายเลย
อืม กลับมาถึงหัวข้อครับพี่อีทครับอันนี้สำคัญเลยผู้ใดเกิดมาเป็นสุภาพบุรุษผู้นั้นเกิดมาสำหรับคนอื่น ถ้าแปลความตรงตัวเราก็จะเห็นแล้วว่าเป็นการทำเพื่อคนอื่นแต่ถ้าขยายความให้เห็นมิติความเป็นศรีบูรพาพี่อีทพอจะให้การบ้านสำหรับคนที่จะส่งงานประกวดเพื่อจะได้เห็นภาพกว้างๆว่ามันสามารถทำอะไรได้บ้างในนิยามอย่างนี้ครับพี่อีทครับ
ถูก โอ้ยคุณคิดอะไรก็ได้ครับ เพื่อคนอื่นมันคิดได้สารพัด
อืม
คุณเพื่อคนอื่นใครคือคนอื่นคุณแค่คิดว่าใครคือคนอื่นก็เยอะแล้วใช่ไหมแล้วตั้งแต่บนจนถึงข้างล่างก็เป็นคนอื่นทั้งนั้นแหละใครคือคนอื่นในความรู้สึกของคุณคุณสร้างได้หมดคือไม่ต้องหาตัวอย่างไม่ต้องยกตัวอย่างไม่ต้องตีกรอบให้เพราะว่าการตีกรอบให้เดี๋ยวคุณก็จะคิดว่าจะอยู่ในกรอบแค่นี้
ครับ อืมอืม แล้วไม่ต้องตั้งชื่อตามนี้นะพี่อีท
ไม่ต้องตั้งชื่อใหม่ค่ะถ้าใครไม่ตั้งชื่อใหม่ก็ไม่ได้นะเดี๋ยวตัดตกเลย
อืม อ่าอ่าอ่า คือใช้แนวความคิดเรื่องนี้แต่ว่าให้ตั้งชื่อเรื่องใหม่
ถูกต้องถูกต้อง
เพราะฉะนั้นตีความได้อย่างกว้างเลยการทำอะไรเพื่อคนอื่นท่านเป็นสุภาพบุรุษแล้ว
ถูกต้อง เรื่อง ใช่เรื่องสั้นนะคะ
ครับ
ไม่ใช่นวนิยาย
เรื่องสั้นนะ <laughs> และที่สำคัญไม่ใช่ความเรียงด้วยใช่ไหมพี่อีท
ไม่ใช่ความเรียงเรื่องสั้นเรื่องสั้นต้องยืนยันนะคะเรื่องสั้นมันต้องมีตัวละครต้องมีโครงเรื่องต้องมีแก่นเรื่อง
ครับ อ่า ครับ
ต้องมีบทสนทนาอะไรตามหลักการเขานั่นแหละนะคะแต่คุณจะใช้กลวิธีไหนเรื่องของคุณ
อืมอืม ครับถ้างั้นก็ต้องถามถึงเรื่องหลักเกณฑ์แล้วครับพอพูดถึงเรื่องสั้นมันก็จะมีหลายๆเวทีก็จะมีกำหนดความสั้นความยาวใช้ขนาดฟอนต์เท่าไหร่
ค่ะ
มีกติกาข้อห้ามเช่นเขียนลงไปบางคนใส่ชื่อตัวเองในเรื่องเลยนะ <laughs> อย่างนี้ได้ไหมพี่อีทหรือว่าต้องมีกฎกติกามารยาท
อันนี้ไปดูกติการายละเอียดเองนะคะเพราะว่ารายละเอียดก็จะมีว่าฟอนต์ขนาดไหน
อ่า ครับ
คือคุณก็ทำให้มันตรงตามนั้นน่ะเพราะว่าบางคนเนี่ย
อ่า ครับ
พอเราประกาศไปเนี่ย พอเวลาส่งมาเนี่ยไม่ตรงกันอ่ะ
ครับ
แล้วเราก็ลำบากมากเลยบางทีเราใจดีอ่ะ
อ่า อ่า
เราก็ต้องไปเอาฟอนต์มาผิดเลยเดี๋ยวแก้ให้ เหนื่อยค่ะ เพราะฉะนั้นทำให้ตรง
ง่ายๆสำหรับผู้ที่จะส่งงานประกวดนะครับข้อแรกอ่านกติกาให้ชัดเจน
ถูกต้อง
เนี่ยผมมีตัวอย่างในมืออย่างนี้นะครับเนี่ยอันนี้คือตัวโปสเตอร์
เชิญเลย ตัวโปสเตอร์ใช่
ที่ประกวดครั้งแรกของรางวัล Young ศรีบูรพานะครับคร่าวๆเลยเนี่ยผมเห็นละมีรางวัลที่1ชนะเลิศมีรางวัลรองชนะเลิศ2รางวัลมีรางวัลชมเชยอีก5รางวัล
เยอะเลย
นะครับแต่ว่ากฎกติกามารยาทที่ผมเห็นอันนึงชัดๆเลยนะ วงขีดเส้นใต้2เส้น6 ถึง 8หน้า
ถูกต้อง
ไม่เกินจากนี้นะครับ
ท็อป A4 นะคะ
A4 นะ6 ถึง 8หน้าคือหลายๆคนบอกว่าเอ๊ะ8หน้ากับอีก2บรรทัดได้ไหม
ได้
ไม่ได้สิมันเกิน
สองบรรทัดให้ไงสองบรรทัดใจดี
ทำไมใจดี เอาเป็นว่าเกณฑ์กติกาคือ6 ถึง 8หน้าอันนี้เป็นเบื้องต้นนะครับรวมไปถึงกติกาอื่นๆเช่นจะต้องใช้ฟอนต์ขนาดเท่าไหร่อะไรยังไงส่งที่ไหนอันนี้รายละเอียดจะอยู่ในโปสเตอร์นี้หรือง่ายๆเลย
ใช่ ในโปสเตอร์หรือใน เผยแพร่เป็นเฟซ
ใช่ครับคือ search คำว่ากองทุนศรีบูรพามันจะเข้าไปที่หน้าเพจนะครับหน้าเพจของกองทุนศรีบูรพาในนั้นจะมีรายละเอียดเลยแล้วจะส่งอะไรอย่างไรมีกฎกติกามีข้อห้ามอะไรอย่างไรนะครับ
ค่ะได้ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มีอะไรที่ต้องระมัดระวังไหมครับพี่ครับสำหรับการเขียนงานส่งนะเช่น มันจะตกม้าตายง่ายๆเพราะเหตุอะไรไหมสำหรับการเขียนงานส่ง
ก็ถ้าคุณทำตามกติกาเนี่ย คุณก็จะไปตกม้าตายตอนเขียนนะคะ คือถ้าเขียนออกมาไม่ดีก็ตกค่ะ คำว่าดีหมายความว่าไงดีหมายความว่าคุณตรงเข้าไปสู่ประเด็น
ครับ
เขียนด้วยมีความมีวรรณศิลป์พราวแพรวเนื้อหาตรงตามหัวข้อนะมีวรรณศิลป์มีกลวิธีทางวรรณศิลป์
ครับ อ่า ครับ อ่า
มันจะไปไหนล่ะมีควา
คือให้มันมีองค์ประกอบของความเป็นเรื่องสั้น
มคิดสร้างสรรค์
อ่า
มีความคิดสร้างสรรค์คือคิดไม่เหมือนใคร
ครับ
คิดแตกต่าง คิดแล้วเป็นประโยชน์
อืม
คิดแล้วใช้ได้ คิดแล้วงดงามคิดโอ้โห
ครับ
สร้างสรรค์นี่มีประมาณร้อยนิยาม
คือให้อยู่ในรูปแบบของเรื่องสั้นมีองค์ประกอบมีความเป็นวรรณศิลป์แบบเรื่องสั้นและที่สำคัญก็คืออยู่ในนิยามที่ว่านี้ก็คือเรื่องของความเป็นสุภาพบุรุษที่ทำเพื่อคนอื่น
อันนี้แนวคิด
อันนี้หัวใจสำคัญเลยนะ
ถูกต้อง
ไม่มีข้อห้ามอะไรที่เราอยากจะจินตนาการอะไรยังไงก็ได้แต่ว่าคำถามหนึ่งที่ต้องถามในยุคสมัยนี้ครับพี่ครับพูดกันในทุกๆเวทีเลย คือเดี๋ยวนี้นักเขียนเขาไม่เขียนเองเขาใช้ AI เขียนพี่
เรื่องคุณ
ใช้ได้ใช่ไหมสำหรับเวทีนี้
ก็เรื่องคุณ ถ้าคุณเขียน AI แล้วคุณคิดว่ามันวิเศษ กรรมการก็ต้องรู้
อ่า
กรรมการก็อ่านไป ถ้าคุณเขียนด้วย AI แล้วคุณทำให้กรรมการเชื่อว่าคุณเขียนก็เรื่องของคุณอีกแหละ
ครับ
คือใครจะไปพิสูจน์ได้ว่าใครใช้ AI ไม่ใช้ AI AI มันไม่ได้ใช้ออกมาโดดๆเด่ๆนี่คะ
อืม ครับ
มันไม่ได้ติดคำว่า AI มาที่กระดาษนี่ใช่ไหมกรรมการก็จะเป็นคน
แต่มันจะมีความไม่เป็นมนุษย์วรรณศิลป์
กรรมการก็พิสูจน์เอง อันนี้ก็ช่วยไม่ได้ คุณอยากใช้คุณใช้ไป
ครับ อันนี้ต้องยืนยันว่ากรรมการเขาตรวจอย่างละเอียดแล้วเขาจะดู
เพราะว่าต่อให้บอกว่าอย่าใช้ AI กรรมการก็เหนื่อยอีก
ก็ใช้ใช่ไหมแล้วไม่ยอมรับด้วยนะ
เพราะฉะนั้นกรรมการก็ยอมเหนื่อย
ครับ
คุณอยากใช้อะไรก็ใช้ไป
แล้ วจะบอกว่ากรรมการเวทีนี้อ่านกันอย่างละเอียดจริงๆเพราะมาจากผู้ทรงคุณวุฒิรอบด้านที่มีความเชี่ยวชาญอย่างยิ่งกับเรื่องของเรื่องสั้นและที่สำคัญคือเรื่องของแนวความคิด เรื่องของหลักการเรื่องของอุดมการณ์ด้วยนะครับพี่ครับ
ใช่ ใช่ก็ต้องเป็นคนที่เข้าใจศรีบูรพาเป็นอย่างดีแล้วก็เป็นผู้ที่สามารถเข้าถึงหัวข้อ
ครับ
เข้าถึงกลวิธีทางวรรณศิลป์
ครับ
เป็นผู้รู้จักศรีบูรพากรรมการกองทุนศรีบูรพาก็เป็นกรรมการส่วนหนึ่งมีกรรมการภายนอกอีกส่วนหนึ่ง
ครับจริงๆก็คือในวาระพิเศษ120ปีเนี่ยนอกจากมีรางวัลพิเศษที่เกิดขึ้นรางวัล Youngศรีบูรพาแล้วจริงๆกองทุนของกองทุนศรีบูรพายังมีกิจกรรมทำอย่างต่อเนื่องได้เหมือนกันในช่วงของก่อนหน้านี้วาระ120ปีก็มีการจัดกิจกรรมมีการอ่านบทกวีมีอะไรเหล่านี้ด้วยนะแล้วก็ยังทำกันอย่างต่อเนื่องนะครับพี่ครับ
ใช่ค่ะมีตลอดค่ะคืออย่างปีนี้ซึ่งเราถือว่าเป็นปีวาระครบรอบชาตกาล120 ปีเนี่ย
ครับ
เราก็จะมี การทำกระเป๋าศรีบูรพาซึ่ง
อืม
ของภาษยานะคะคุณชเลเนี่ย
ครับ
นะคะท่านเป็น คนจัดการให้ก็จะมีกระเป๋าศรีบูรพาออกมาแล้วก็จะมีการเปิดตัวรายการกระเป๋าศรีบูรพาที่พารากอน มีการอ่านบทกวีหรือจัดงานเสวนาที่บ้านศรีบูรพาอีกรอบหนึ่งในตอนเดือนตุลาคมซึ่งเป็นเดือนที่ประกาศให้ศรีบูรพาเป็นบุคคลสำคัญของโลกเราก็จะจัดในเดือนตุลาในอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็มีอภิปรายมีเสวนา
ครับ
เล็กๆแต่ว่าเราจะมีถ่ายทอดสด
สนใจเรื่องของที่ระลึกที่พี่พูดถึงคือกระเป๋าของศรีบูรพาก็จะมีสกรีนคำคมต่างๆของศรีบูรพา
กระเป๋า ใช่
มีรูปมีโลโก้ซึ่งสามารถใช้ได้ในชีวิตประจำวันปกตินะครับพี่ครับ
ก็ใช้ได้ซื้อได้เลยค่ะ
ซื้อได้เลย
มาเป็นกระเป๋าเพื่อสิ่งแวดล้อมด้วย
วางได้ ไม่ได้ศักดิ์สิทธิ์ถึงขนาดเอาไปใช้ไม่ได้วางไม่ได้นะพี่นะ
ไม่ต้องเอาไปขึ้นหิ้งค่ะก็ไปใช้ค่ะเอาไปใช้เพราะศรีบูรพาเนี่ยทำเพื่อคนอื่น
ใช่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 
<laughs> เพราะนั้นถ้าคนอื่นใช้ไม่ได้นี่ก็งงแล้วค่ะ
ครับถ้าสนใจพี่อีทสนใจอยากจะช่วยสนับสนุนอยากจะซื้อกระเป๋าอยากจะ
ซื้อที่ร้าน
ซื้อที่ร้าน
ภาษยา
พาสยานะหาซื้อได้ที่ร้านพาสยานะหรือติดต่อมาที่กองทุนสนใจสอบถามรายละเอียดปรึกษากันหลังไมค์ก็ได้นะกองทุนศรีบูรพาพร้อมตอบให้เหมือนกัน
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ
นะครับ พี่ครับรางวัลนี้จะ ให้ส่งผลงานได้ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่31กรกฎาคมนะครับ
ใช่ค่ะ
ยังมีเวลาที่จะส่งผลงานแต่ว่าช่องทางในการส่งผลงานไปดูรายละเอียดนะคือเขาจะให้ส่งทาง Google Form นะพี่
แล้วเขามีฟอร์แมตด้วย
อ่า
ดูให้ดีๆนะคะดิฉันก็
อ่า
มันมีคนทำอ่ะดิฉันไม่ได้ทำเองหรอกค่ะ
<laughs> ถ้าใครทำไม่เป็นซึ่งจะมีผู้หลักผู้ใหญ่อย่างรุ่นผมเนี่ยแหละ
ผู้ใหญ่
รุ่นผมคือหลายๆคนอาจจะไม่เท่าทันไม่เชี่ยวชาญเทคโนโลยีผมแนะนำอย่างนี้นะมีถามผมมาเยอะผมจริงๆผมก็ไม่ค่อยถนัดอะไรที่เราทำไม่เป็นปรึกษารุ่นลูกรุ่นหลานเราได้หรือให้เขาช่วยได้อันนี้เขาจะช่วยเราได้เลยนะครับอย่าไปปฏิเสธเทคโนโลยีคือ
ใช่ ใช่ใช่ใช่
มันต้องส่งทางอีเมลแล้วก็ส่งอีเมลเขาให้เขียน
ค่ะ
Google Form เราก็เขียนถ้าเขียนไม่ได้หาลูกหาหลานมาสอนเราอันนี้เขาถนัดแล้วเราจะได้ส่งต่อ
ใช่ค่ะ อ่า ไม่มีลูกไม่มีหลานก็ปรึกษาลูกหลานคนอื่นก็ได้
แล้วที่สำคัญคือมันจะได้ส่งต่อคือเราอยู่กับอุดมการณ์แนวความคิดของศรีบูรพาที่อยากให้มันอยู่ต่อไปอย่างยั่งยืนนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ส่งต่อให้ลูกหลานของท่านได้ด้วยเพื่อที่ได้ส่งต่อกันยาวๆนะครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ เขาจะได้รู้จักศรีบูรพา
นะครับแล้วก็แวะมาเที่ยวที่บ้านศรีบูรพาก็ได้นะวันนี้เราก็เลยมาที่ศรีบูรพา
แวะมาบ้านศรีบูรพาต้องแจ้งนะคะต้องแจ้งหลังไมค์นะคะหลังไมค์ไปที่กองทุนศรีบูรพานะเพราะว่าถ้าไม่แจ้งอะบ้านปิด
ครับ ครับ
ต้องแจ้งให้เรารู้ว่าท่านจะมาเป็นโรงเรียนมาเป็นคณะยังไงแล้วเราจะยินดีเปิดรับ
เพื่อจะได้เตรียมวิทยากรในการนำบรรยายให้จะเรียนคุณผู้ฟังนะครับที่นี่นะมีโอ้โหต้องบอกว่าเป็นที่เก็บรวบรวมความทรงจำ
ถูกต้อง ถูกต้อง ของศรีบูรพา
ข้อมูลประวัติศาสตร์ชีวิต่และงานของท่าน
ใช ใช่
งานหนังสือต่างๆที่ท่านสะสมไว้สำหรับใช้เป็นข้อมูลในการทำงานอยู่ที่นี่หมดเลยนะ
ถูกต้อง
รวมไปถึงเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์เครื่องพิมพ์ดินและอะไรต่ออะไรอยู่โอ้โห
ถูกต้อง
ผมมาที่นี่ครั้งแรกตื่นตาตื่นใจมากพี่ครับ
ค่ะ
ครับ
ก็เชิญตื่นตาตื่นใจร่วมกัน
<laughs> สุดท้ายพี่อีทครับฝากทิ้งท้ายกันนิดนึงเชิญชวนกันนิดนึงส่งผลงานกันเข้ามามากๆหน่อยหรืออะไรยังไงดีครับพี่อีทครับสำหรับรางวัลนี้นะเพื่อเป็นหมุดหมายเริ่มต้นเพื่อจะก้าวต่อไป
ส่งผลงานที่ท่านมั่นใจ
ครับ
ว่าท่านได้ทำตาม ระเบียบกติกาชัดเจนแล้ว เขียนตามหัวข้อเขียนจำนวนตามหัวข้อหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะตามที่เป็นเราประกาศไปอ่ะ
ครับ
คือเมื่อมั่นใจแล้วส่งเลยค่ะ
อืม
แต่อย่าขยุกขยัก
อืม คร่าวๆเป็นเรื่องสั้น 6-8 หน้าแล้วส่งในช่องทางที่กำหนดอย่าไปเขียนอะไรอยู่ในนั้นไม่จำเป็นเลยนะเอาเฉพาะเนื้อหาเรื่องของแนวความคิดเรื่ององค์ประกอบเรื่องสั้นแค่นี้พอละแล้วก็มาด้วยจิตใจที่มุ่งมั่นกับแนวทางของศรีบูรพา
ถูก ถูก ถูกต้อง ใช่ ถูกต้องค่ะ
อันนี้สำคัญมากๆนะครับวันนี้เราน่าจะได้รายละเอียดที่ครบถ้วนเยอะมากๆแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวของการเจาะลึกในวาระพิเศษ120 ปีชาการที่
ค่ะ
กำเนิดรางวัลใหม่รางวัล Youngศรีบูรพานะครับวันนี้ต้องขอบคุณพี่อีทมากๆครับพี่อีทครับ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
ทุกท่านครับวันนี้วรรณกรรมออนไลน์ได้สนทนาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างน่าสนใจจริงๆครับและนี่เป็นวาระพิเศษจริงๆนะครับที่ได้นำเรื่องราวเหล่านี้มานำเสนอต่อทุกๆท่านนะครับและเวลาของวันนี้หมดลงแล้วครับผมกับพี่อีทอาจารย์ชมัยภร บางคมบางศิลปินแห่งชาติและประธานกองทุนศรีบูรพาต้องถือโอกาสลาทุกท่านไปก่อนเลยนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ